โอปอล์ ปาณิสราพิมพ์ปรุที่ถึงแม้เธอจะไม่ได้ขาวอย่างที่สังคมยุคใหม่คลั่งกัน ผมคือหนึ่งคนนะครับ ที่มองว่าเธอคล้ำแต่ว่าสวยและก็เซ็กซี่จริงๆครับ และแน่นอนครับในช่วงนี้อย่างที่เราได้เกริ่นเอาไว้แล้วนะครับ
ค่ะ
ที่เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องปัญหากระแสคลั่งผิวขาวอย่างไร้สติของคนไทยในขณะนี้
ประทับใจเขาว่าไร้สติค่ะพี่โอ๊คแล้วดังนั้นปอมีคำถามอะไรปอก็ถามพี่โอ๊คได้เลยใช่ไหมคะ
ครับสำหรับช่วงนี้นะครับเราก็จะมาเปิดกันทีละประเด็นเลย
ธรรมชาติผิวพรรณของคนไทย
ครับ
อย่างปอเนี่ยคือ
ครับ คนไทยเราก็จะอยู่ที่ประมาณ type สามนะครับจนถึงประมาณ
ค่ะ
ห้านะครับ
เราอ่ะ
โอปอเนี่ยเป็นคนแน่นอนผมดำตาดำเพราะฉะนั้นต้องเป็น type สามขึ้นไปประมาณสี่หรือห้านะครับ type ห้านะครับ
ห้าเถอะเธอบอกฉันว่าห้าก็ได้
<laughs> อย่างผิว type ห้าก็จะตรงกับชาวอเมริกาใต้หรือว่าชาวตะวันออกกลางก็จะมีผิวประมาณนี้
ถ้าหกหมายถึงคนดำ
นะครับ หกก็น่าจะเป็นคนดำใช่
นะ ฉันแล้วก็วิลสมิธเลย
<laughs> ใช่
ผิวที่สุขภาพดีเนี่ยไม่จำเป็นต้องผิวขาวนะคะ ผิวเข้มผิวคล้ำอะไรเงี้ยก็สวยได้นะคะ หรือว่าสุขภาพดีดูดีได้นะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าอยากที่จะให้ผิวขาวเหมือนกระจ่างใสมากกว่าอย่าพูดว่าขาวเลยนะคะ พวกนี้เนี่ยเราต้องทราบปัจจัยที่ทำให้ผิวเราเสียนะคะ ปัจจัยตัวนั้นเนี่ยก็คืออนุมูลอิสระ ซึ่งอนุมูลอิสระเนี่ยเกิดได้จากแสงแดดที่มาทำลายผิวเรา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผิวที่เสื่อมเนี่ยก็คือเสื่อมจากแดดนะคะ ความเครียด อาหารที่เราทาน พวกของปิ้งของย่าง การพักผ่อนไม่เพียงพอ ไม่ออกกำลังกาย โดยคนรุ่นใหม่เนี่ยจะเห็นว่าเขาให้ความสำคัญกับผิวมาก แต่ว่าสูบบุหรี่ อันนี้เนี่ยทำยังไงเนี่ยผิวก็ไม่มีวันที่จะสดใสได้
เวลาไปดูโฆษณาหรืออะไรก็ตามซึ่งรู้ว่าคุณผู้ชมจะต้องรู้ด้วยมันจะมีโฆษณาว่ามันจะมีครีมบางตัวใช้ได้ผลภายในสามวัน
ครับ อืม
ห้าวันแล้วมันการันตีด้วยพี่โอ๊คมันมันมันขาวจริงๆหรออย่างเงี้ยพี่โอ๊คมัน
อย่างนั้นเลย ครับ ครับ
เห็นผลจริงๆหรอมันช่วยจริงๆหรอฉันดูโมโหใช่ไหม
ครับ อ่ะคำว่า whitening ก็ใช่
ฉันโมโหเพราะฉันไม่เคยใช้แล้วได้ผลไง
โมโหเหรอครับมันไม่รู้สึกใช่ไหม
ใช่
จริงๆแล้ว whitening เนี่ยนะครับการที่เราจะบอกได้ว่าผลิตภัณฑ์นี้เป็น whitening คือต้องทำให้สีผิวเนี่ยอ่อนลงได้จริงนะครับโดยธรรมชาติแล้วสิ่งเหล่านี้กว่าจะได้ผลน่าจะใช้เวลาเป็นสัปดาห์เป็นเดือนนะครับประเภทแบบสามวันห้าวันเนี่ยให้ระวังไว้ก่อนเลยโดยเฉพาะครีมที่มีแหล่งผลิตที่ไม่ชัดเจนวันดีคืนดีก็จะมีครีมตัวหนึ่งดังมากๆขึ้นมาในตลาดที่ตลาดมืดที่เขาเรียกกันอยู่ดีๆก็จะขายกันตามเว็บ
ค่ะ อืม เออตลาดมืดอยู่ไหนอ่ะ
เป็นพักๆ <laughs> มันเป็นคำเปรียบเทียบ
อ๋อ
ที่พูดนี่คือให้กลัวไม่ได้ให้ไปนะครับ
อ๋อใช่ไงตลาดมืดยังมีสินค้าที่น่าสนใจเสมอเลยรู้สึกปะ
เออเหรอ ไม่ใช่ ให้ระวังว่าอาจจะมีสารนะครับที่เป็นสารควบคุมพิเศษหรือสารอันตรายที่ห้ามใช้เลยก็เป็นไปได้อย่างสารตัวหนึ่งนะครับที่เป็นที่ กล่าวขวัญถึงตลอดเกี่ยวกับเรื่อง whitening เกี่ยวกับเรื่องการปรับสีผิวนะครับแล้วก็เป็นเครื่องสำอางที่ควบคุมพิเศษก็คือพวกไฮโดรควิโนนนะครับแล้วก็พวกโลหะหนักต่างๆเช่นปรอทซึ่งจะกัดสีผิว
ค่ะ อ่ะกลับมาที่โหมดชาวบ้าน
อืม
ไฮโดรควิโนนคืออะไรอะคะ
ครับอย่างไฮโดรควิโนนเนี่ยเป็นสารที่ทำให้เม็ดสีเนี่ยสร้างน้อยลงแล้วก็หยุดการสร้างเม็ดสีได้นะครับ
ค่ะค่ะ
ปกติสารตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้นะครับแต่ต้องอยู่ภายใต้ความควบคุมของแพทย์นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการขายทั่วไปเนี่ยเราไม่อนุญาตนะครับเพราะว่าสารเหล่านี้ถ้าใช้นานอาจจะทำให้เกิดสีผิวที่ด่างขาวขึ้นมา
ค่ะ ด่างขาวที่ก็เห็นในโปสเตอร์ต่างๆที่หน้าเขาเหมือนโดนน้ำร้อนลวกอย่างนั้นป่ะพี่โอ๊ต
ใช่ อย่างนั้นแหละที่ที่เราได้เห็นข่าวบ่อยๆนอกจากนั้นนะครับผิวอาจจะบางลงใช้อะไรก็เสียใช้อะไรก็แพ้ตลอดหรือว่าเป็นฝ้าถาวรที่ที่รักษาได้ยากมากๆกว่าฝ้าหรือว่ารอยดำที่เราเป็นอยู่อีกครับซึ่งถ้าเราสงสัยนะครับว่ามีสารอันตรายนะครับสารที่ควบคุมพิเศษอย่างไฮโดรควิโนนหรือเปล่าเรามีวิธีทดสอบง่ายๆด้วยอุปกรณ์ที่คุณมีที่บ้านครับ
เรามาเริ่มเลยค่ะวัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
โอเคครับ ครับก็ครีมที่เราสงสัย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ถ้าเราไม่อยากสัมผัสก็อาจจะต้องมีช้อนหรือว่าวัสดุอะไรที่เราไว้ตักครีมนิดนึง
ตะเกียบก็ได้นิ้วเพื่อนก็ได้
นะครับ <laughs> แล้วก็อ่ะอันนี้แบบง่ายๆเลยก็อาจจะมีกระดาษทิชชู่นิดนึงนะครับก็เป็นกระดาษชำระอะไรก็ได้นะครับแล้วก็อันนี้นะครับไม่ใช่นมนะครับ
ค่ะ ไม่ใช่นม
อันนี้คือเราผสมอ่าเป็นน้ำสบู่หรือน้ำผสมผงซักฟอกที่เข้มข้น
ขอหนูขอหนูปั่นมันเถอะ
หน่อยนะครับ ครับผมอย่าดูดเข้าไปนะครับทานไม่ได้
ฉันมีฉันมีสติ
ครับ
ถ้าดึกกว่านี้จะเป็นเรื่องอย่างนี้นะคะ
ครับผม ครับ ถ้าเราสงสัยครีมตัวนี้นะครับลองป้ายมาปริมาณ สักเล็กน้อยนะครับ ทาไว้บนกระดาษชำระนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นนะครับ ใช้น้ำสบู่หรือว่าน้ำผสมผงซักฟอกนะครับหยดลงไปนะครับถ้าเป็นครีมธรรมดานะครับสีจะไม่เปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับแต่กรณีถ้ามีสารไฮโดรควิโนนนะครับที่เป็นสารควบคุมพิเศษนะครับ
ค่ะ อืม
จะเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นครับ
I can tell just what you want. You don't want to be alone. You don't want to be alone. I can't say it's what you know.
จะเห็นว่านะครับครีมที่มีส่วนประกอบของสารไฮโดรควิโนนเนี่ยนะครับเวลาเราโดนสารน้ำสารละลายเนี่ยนะครับที่เป็นด่างนะครับก็จะเกิดการเปลี่ยนสีขึ้นถ้าเข้มข้นมากก็สีค่อนข้างจะเข้มมากเลยเห็นไหมว่าตอนนี้เปลี่ยนสีเต็มที่แล้วนะครับ
มันเหมือนสนิมเหมือน
อืม
เหมือนน้ำหมาก
Try to stop the fire. I wouldn't test you, I'm not the best you could have attained. Why try anything? I will get there.
เราต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับแค่องค์การอาหารและยาอย่างเดียวแค่คุณตำรวจอย่างเดียวเนี่ยคงทำงานไม่ไหวนะครับถ้าเราเป็นผู้บริโภคแล้วเราเจออะไรแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
ซึ่งเป็นสิ่งที่ผิดผิดต่อกฎหมายนะครับก็ช่วยกันดูดีกว่าครับ
อืม ค่ะ
Doctor Smith.